เอาครับคลิปนี้ก็ มาให้ อาหารลูกปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อนทดลองเลี้ยงครับใส่คลองน้อยๆครับ ก็บ่เคยเลี้ยงจักเที่ยหรอกครับปลาช่อนหรือปลาคอนี่ ก็เพิ่งสิเอามาทดลองเลี้ยงครับซื้อมาห้าร้อยตัวครับ กินหัวอาหารดีครับก็คิดว่าน่า สิใหญ่อยู่ครับนี่ครับ ลูกปลาช่อนครับ ห้าร้อยตัวครับ เอามาทดลองเลี้ยงมึงครับ ปีแรก เลี้ยงปลาช่อนครับนะครับ กินหัวอาหารดีดีครับ นี่ครับหัวอาหารที่ให้กันครับ ลูกออดหัวอาหารลูกออดกบนะครับ แต่ว่าเอา แช่น้ำก่อนครับให้มันผุ จักหน่อย เพราะว่าขั้นไห้เลยมันสิไป มันกินหลายสิไปไข่ในท้องท้องสิแตกครับ มันสิตายครับ เราต้องใส่น้ำซะก่อนครับให้มันผุให้มันพองซะก่อนครับ ให้มันพองตัวก่อนครับนี่ครับ หัวอาหารดีครับลูกปลาช่อน ห้าร้อยตัวครับ ทดลองเลี้ยงครับ ปีแรกครับ ครับ บ่รู้ว่าสิเป็นยังไงสิใหญ่ไว้หรือบ่ ก็บ่รู้ครับ เนี่ยครับ แต่ว่ากินหัวอาหารดีครับ ก็ถือว่าโตเร็วอยู่ครับเนี่ยซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งครับ ซื้อมาตัวละสามบาทครับ ลูกปลาช่อน ซื้อมาตัวละสามบาทครับ ได้อาทิตย์หนึ่งครับ เลี้ยงใส่คลองน้อยๆครับนี่ครับ คลองเล็กๆขุดคลองในร่องยางนี่แหละครับ แมคโครเพิ่นมาเอาดินก็เลยให้เพิ่นขุดให้ครับ ขุด เลี้ยงบาทเลี้ยงบาทไปเลยครับคลองน้อยๆครับ ก็ ฝนบ่ทัน น้ำฝนบ่ทันหลายก็เปิดน้ำบาดาลแล้วครับใส่ กินอาหารดีครับ คิดว่า สิโตเร็วอยู่ครับเพราะว่านี่ได้อาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกแปลกตาอยู่ครับกับเอาไม้ใหม่ตั้งตาลายอยู่ครับ ทดลองเลี้ยงเบิ้งแหละครับ มันได้ผลดีครับ เป็นปลาที่น่าสนครับน่าเลี้ยงครับเพราะว่ามันราคาดีกว่าผู้ปลาครับ ปลาช่อน ขายก็ขายง่ายครับได้ราคาดีพร้อมครับ กินอาหารดีครับโตเร็วอยู่ครับนี่ครับ ไอ้มีบ่อเล็กๆบ่อน้อยๆก็น่าสนอยู่ครับ เลี้ยงทดลองเบิ่งก็อย่าเพิ่งเลี้ยงหลายครับ เพราะว่าเรา ผมก็เอามาเลี้ยง ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ซุเที่ยก็เลี้ยงแต่ปลานิลปลา สลิดปลานั่น เพิ่งสิเลี้ยงครั้งแรกเลยครับปลาค่อนี่ปลาช่อนนี่ เพิ่งสิเอามาเลี้ยง ก็ตัวใหญ่เร็วอยู่เลยครับ นี่ครับ ให้อาหาร กินครับ กินอาหารดีครับ ตัวงามดีพร้อมครับอ้วนนี่จะตัวอ้วนครับปี ถือว่าตัวเร็วอยู่ครับ เป็น ปลาที่น่าเลี้ยงน่าสนใจครับเพราะว่ายามขายมันก็ได้ราคาดีกว่าคู่ปลาครับ โลละร้อยกว่าครับ ปลาช่อน ขายก็ขายง่ายพร้อม เพราะว่ามันเป็นปลาที่คนบ่ใครเลี้ยงหลายครับ บ่คือปลานิลปลา หมอครับปลาช่อนนี่คนเลี้ยงน้อยครับแถว บ้าน นี่ครับคลองก็บ่ยาวนะครับประมาณจัก สิบกว่าเมตรนี่นะครับคลอง จกใส่ร่องยางเลยครับ ในร่องยางในสวนยางนี่ครับ ครับ ระหว่างยาง ร่องยางห่างกันนะครับถูก อ๋อคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ